สวัสดีครับ ชาวเราเม้ามอย Podcast นะครับ กับผมกล้าจาก Channel Klamasii หายไปนานเลยนะครับกับชาวเราเม้ามอยนะฮะ แล้ววันนี้ก็พอดีได้ topic หนึ่งกลับมานะครับ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาลองพูดคุยกันดูนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ชาวเราเม้ามอย Podcast เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในวงการเราทั้งนั้นเลยนะฮะทีนี้ก็ปรากฏว่าคิดว่า คนนอกเนี่ย เขามองเข้ามาเขาจะ ยังไงเนาะก็เลยนึกไปถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะก็ นานหลายปีแล้วแหละ แต่ไม่ใช่เรื่องของผมนะมันเป็นเรื่องของเพื่อนผมนะเหมือนที่ ผมยกตัวอย่างเอาไว้ใน เพจ Klamasii นะครับ ก็คือ ที่บ้านเพื่อนเนี่ยพอดีเพื่อนไปทำงานนะฮะแล้วก็มีหลานๆเขาเข้ามาเล่นนะครับแล้วก็ปรากฏว่า แม่ของเพื่อนเนี่ยเขาก็เปิดห้องให้เด็กเข้าไปเล่นได้นะฮะทีนี้ก็เกิดความเสียหายขึ้นมานะซึ่งตอนที่ยกตัวอย่างในเพจเนี่ยก็มีหลายคนก็มาคอมเมนต์เล่าเรื่องราวก็จะคล้ายๆกันนะฮะกับการที่ คนในบ้านเนี่ยเขาไม่ได้รู้ว่า ของเล่นเราเป็นยังไงมูลค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเขาก็จะคิดเหมือนกับที่คนทั่วๆไปคิดนะฮะซึ่งมันก็จะ ไม่ได้ใช่ อย่างที่ความเป็นจริงมันจะเป็นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทุกวงการนะครับมันก็จะมี เรื่องของวงในเรื่องของรายละเอียดที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ คนนอกที่เขามองเข้ามาเขาก็จะมีความคิดในแบบของตัวเองวงการของเล่นก็เป็นแบบนั้นนะฮะ ถ้ามองผ่านๆเนี่ยบางคนเขาก็อาจจะเรียกของเราว่าเป็นของเด็กเล่นด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นของเล่นมันเลยเป็นอะไรที่ดูค่อนข้างที่จะเฉพาะกลุ่มมากๆนะฮะ หลายๆคนตอนที่เป็นเด็กก็คือจะเล่นสนุกแค่ไหนก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าพอวันหนึ่งที่โตขึ้นมาเนี่ยความสนใจมันเปลี่ยนไปนะครับ เขาก็ออกจากวงการไปก็เยอะแยะมากมายนะฮะ บางคนก็ลืมไปแล้วนะว่า เขาก็จะจำได้ลางๆว่าตอนเด็กๆเขาเคยเล่นแล้วมันสนุกมันก็จำได้แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็ไม่รู้แล้วนะแล้วก็แน่นอนครับในทุกวงการมันต้องมีของก๊อปนะฮะของก๊อปราคาถูกซึ่งถ้าเราไม่รู้เนี่ยนะครับเราก็อาจจะเข้าใจผิดไปได้ว่าเอ๊ะมันก็ราคาถูกนี่ ซึ่งเราเข้าใจว่าของก๊อปมันเป็นของแท้นะราคามันก็ไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ซึ่ง ในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้ใช่อย่างนั้นนะครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงความเข้าใจผิดที่คนนอกมองเข้ามาหรือคิดว่ามันเป็นกันนะครับ เรื่องทั้งหมดที่พูดถึงในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมได้พบได้ฟังจากคนรอบตัวหรือว่าประสบการณ์ส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะฮะถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยกันแต่เนิ่นๆมาณที่นี้นะครับผม อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ อย่างแรกเลยที่คนนอกวงการมักจะเข้าใจผิดนะครับ ก็คือ ของเล่นทั้งหมดไม่ได้มีขายในห้างนะฮะ จะมีหลายครั้งมากเลยนะครับ ที่พอพูดถึงของเล่นเนี่ยคนทั่วไปก็คิดว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูในห้างเดี๋ยวไปซื้อในห้างสิ คือในห้างมันจะมีแผนกของเล่นใช่ไหมครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่า มันก็ใช่ส่วนหนึ่งนะที่มันจะมีขายในห้างนะฮะแต่ทีเนี้ย แผนกของเล่นแต่ละห้างเนี่ยต้องบอกว่า ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าที่เขานำเข้ามาวางเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะมาจากตัวแทนจำหน่ายนะ ทีนี้อะไรที่มัน ไม่มีตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนะฮะ มันก็จะไม่ได้เข้ามาวางในเชลฟ์นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งนะที่ มันก็อาจจะไม่ได้มีทุกอย่างนะฮะ แต่ว่าบางห้างเขาก็มีนะบางห้างก็ไม่มีอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ห้างด้วยนะครับ แล้วก็ของที่วางในห้างเนี่ย ส่วนใหญ่ก็นอกจากที่จะต้องมีตัวแทนจำหน่ายแล้วมันก็จะ เรียกว่าเป็นอะไรที่มันมีกระแสอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีมาได้นะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้ามีหนัง Transformer เข้าเนี่ยแน่นอนแล้วเราก็จะได้เห็นของเล่น Transformer ใหม่ๆที่มันเข้ามานะฮะ หรือว่าในยุคหนึ่งที่ มีหนังเต่านินจาเข้าเลยเห็นอุ้ยมันมี shelf เต่านินจาเยอะแยะมากตอนนั้นก็คือละลานตามากนะผมก็ปลื้มปริ่มมากนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยลองไปเดินดูเราก็แทบจะไม่เห็นแล้วนะฮะของเล่นเต่านินจาที่จะวางอยู่ใน shelf ตามห้างเนี่ยนะฮะ และนี่แหละครับก็เป็นเหตุผลว่าคือในห้างเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีทุกอย่างนะฮะที่เราอยากได้นะครับผม เรื่องต่อไปก็คือ ของเล่นเนี่ย มันก็จะมีหลายเกรดหลายราคานะฮะ ราคาก็จะ อัพขึ้นไปตามยุคสมัยเนาะ ถ้าเราลองเทียบราคาของเล่นณปัจจุบันกับ ในอดีตเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โหมันกระเถิบขึ้นมาเยอะมากเลยนะฮะสมัยตอนผมเป็นเด็กๆเนี่ยสักประมาณ30 ปีที่แล้ว30 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ของเล่น ที่เรารู้สึกว่าราคากลางๆนะฮะ มันก็จะเป็นแบบ100 กว่าบาท200 กว่าบาทอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าณทุกวันนี้ของเล่นราคากลางๆนี่เรียกว่ามันเป็นแบบพันต้นๆแล้วนะฮะมันก็อัพมาไกลเหมือนกันเนาะ ในปัจจุบันต้องบอกว่าของเล่นหลักร้อยเนี่ย มีน้อยมากนะฮะ แล้วก็หลักร้อยเนี่ยบางทีก็จะเป็นของเล่นเด็กเล็กเลยนะครับมันก็จะไม่ใช่แบบของเล่นที่ อย่างเราเล่นนะฮะหรือว่าอาจจะยกตัวอย่างพวก action figure อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็น ของที่เราเล่นมันก็จะแบบ มันก็จะค่อนข้างจะ full action หน่อยก็คือจะอาจจะขยับได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยมีรายละเอียดสวยสดงดงามราคาแน่นอนครับมันก็ up ตามไปด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่ามันเป็นของเด็กเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบ เล่นอะไรได้เยอะแยะมากมายอย่างที่เราเล่นนะฮะ เอาจริงๆก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้นะครับตอนที่กำลังอัด Podcast อันนี้อยู่นะฮะของเล่นราคาพันต้นๆนี่ก็ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างน้อยแล้วนะครับผม มีอยู่แค่บางอย่างเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็บางตัวด้วยนะก็ไม่ใช่ทุกตัวนะฮะที่จะแบบยังหาซื้อได้ในราคาที่แบบมันพันต้นๆอย่างเงี้ยนะอันนี้เราพูดถึงในกรณีที่เป็น ของใหม่ของออกใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะเราจะไม่พูดถึงแบบของ ล้นตลาดแล้วมาเซลอะไรกันอย่างนี้ไม่นับอย่างนั้นนะครับผม ข้อต่อไปนะครับ ของเล่นหลายๆอย่างนะฮะไม่ใช่ของเด็กเล่นนะครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะฮะเพราะว่าคำมันคล้ายกันมากเลยนะเราต้องแยกให้ออกก่อนนะระหว่างของเล่นกับของเด็กเล่นนะต้องแยกออกจากกันก่อนนะครับ ของเด็กเล่นส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะเลือกวัสดุที่มันทนหนานะฮะ ถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ย ของที่เป็นให้เด็กเล็กเล่นนะฮะจุดขยับมันค่อนข้างจะน้อยนะแต่ว่าจุดขยับมันจะใหญ่ข้อต่อมันจะใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้มันทนต่อการเล่นของเด็กนะฮะเพราะว่าพวกเด็กๆเนี่ยเขายังมีความระมัดระวังน้อยนะทีนี้เวลาจับเล่นอะไรอย่างเงี้ยจับขยับเล่นอ่ะบางทีเขายังกะแรงตัวเองไม่ถูกว่าอาจจะมีออกแรงไม่พอออกแรงมากไปอะไรอย่างนี้นะฮะทำหล่นได้ง่ายหรือว่า ก็เผลอวางแล้วก็ล้มมั่งเผลอไปเตะมั่งนะครับหรือว่าจับไปฟาดนะฮะ มันก็เลยต้องมีการเลือกวัสดุที่แบบค่อนข้างที่จะทนทานหน่อยหรือว่าในบางจุดที่มันเป็น จุดแหลมนะฮะอาทิเช่นแบบเป็นเขาเป็นหนามอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องใช้วัสดุอ่อนเพื่อป้องกันการทิ่มแทงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเด็กเล่นนะฮะ ทีนี้มาในส่วนของของเล่นที่คนโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันก็จะเป็นการใช้วัสดุอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีการใส่รายละเอียดที่มันเยอะขึ้นในรายละเอียดนี้อาจจะหมายถึงการทำสีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับจุดขยับมากขึ้นและแน่นอนว่าราคาก็จะสูงขึ้นไปด้วยตามรายละเอียดของมันนะฮะ ข้อควรระวังของเล่นของเด็กโตหรืออย่างที่เราเล่นกันเนี่ยนะฮะมันก็จะมีเยอะมากกว่าตามมาในบางตัวด้วยเหมือนกันนะฮะด้วยความที่แน่นอนครับพอ มันมี รายละเอียดที่มันพยายามให้มันสมจริงมากขึ้นเนี่ยบางชิ้นบางอันบางอย่าง มันเล็กแล้ว มันก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการหักหรือว่าพังได้ง่ายนะฮะ ต่อไปก็คือ ของเล่นไม่ได้มีขายตลอดไปนะครับ หลายๆครั้งที่พอเห็นว่าของเล่นพังอะไรเงี้ยนะฮะ คนที่เขาไม่รู้อ่ะเขาก็จะบอกว่าก็ไปซื้อใหม่สิแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยบางอย่างมันไม่มีขายแล้วนะฮะมันอาจจะหายากแล้วอะไรอย่างนี้นะ ในเมื่อมันไม่มีขายทั่วไปเนี่ยหายากเนี่ยราคามันก็จะไม่ใช่ราคาเดิมนะครับ ที่เราไปซื้อมาตอนแรกๆนะฮะ แต่ว่า มันก็อาจจะแพงขึ้นมากน้อยอันนี้ก็คงจะต้องแล้วแต่ความต้องการของตลาดนะครับผม ของเล่นในตลาดเนี่ย ตอนที่มันออกมาใหม่ๆนะฮะมันก็จะ วนเวียนลอยหน้าลอยตาให้เราเห็นอยู่ในตลาดเนี่ย สักพักหนึ่งนะในสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แล้วพอเหมือนกับว่า พอมันอยู่ในมือของคนที่ต้องการหมดแล้วเนี่ยพอมันผ่านช่วงนั้นไปนะฮะของอ่ะมันก็จะเริ่ม หายากขึ้นนะครับ แต่ทีนี้ ไอ้ช่วงหนึ่งที่มันยังวนเวียนอยู่เนี่ยมันจะมากมันจะน้อยมันจะนานขนาดไหนเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่าของอ่ะมันเข้ามามากหรือน้อยแค่ไหนนะซึ่งอะไรเหล่านี้เนี่ยเราอ่ะไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับผม ถ้าหากว่า มันโชคดีเกิดพังในตอนที่ ของมันยังล้นตลาดอยู่แล้วก็ ยังหาได้ง่ายราคาไม่ได้สูงมากมันก็คงจะไม่มีปัญหานะฮะแต่หากว่ามันผ่านระยะเวลาไปประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยจนแบบมันไม่ได้ มีให้เราเห็นทั่วไปแล้วนะฮะ มันก็คงจะเป็นเรื่องยากนะที่เราจะไปหาคืนมาได้นะฮะซึ่ง คนภายนอกเนี่ยเขาไม่ได้ทราบตรงจุดนี้นะฮะ เขาก็เลยคิดว่าถ้ามันพังก็แค่ไปซื้อใหม่เท่านั้นเองนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะมันก็จะมีบางอย่างที่แบบมันล้นมากมากมันก็จะแบบ อาจจะอยู่นานหน่อยเป็นปีหรือว่าหลายปีอะไรอย่างนี้ก็มีมาแล้วเหมือนกันนะฮะ ต่อไปนะครับ ของเล่นเนี่ย ก็เหมือนของใช้หรือว่าของสะสมทั่วๆไปนะฮะ มันก็จะมีทั้งของแท้มีของก๊อปนะครับและแน่นอนก็ต้องมี ก๊อปเกรด A ก๊อป mirror งานหลุด QC อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งคนทั่วไปเนี่ยที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการมาตั้งแต่แรกๆนะฮะ หรือว่าเขาเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆนะฮะก็อาจจะยังดูไม่ออกนะนอกจากการเทียบราคานะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์จริงๆนะฮะ แต่ว่าจะบอกว่าการเทียบราคาเนี่ย มันก็ไม่สามารถใช้ได้กับทุกชิ้นหรือว่าทุกร้านนะฮะเพราะว่าก็จะมีบางร้านนะครับเขาก็จะออกแนวแบบ หัวหมอหน่อยนะฮะ คือของก๊อปเนี่ย เขาก็จะขายในราคาของแท้เลยนะครับก็มีเหมือนกันนะก็มีปรากฏออกมาเป็นระยะระยะเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมีบางร้านฮะอันนี้ก็คือได้ <laughs> ยินมากับหูเลยนะ ตอนที่ มีลูกค้าเข้ามาถามเนี่ยก็คือเขาก็ต้องการงานแท้นั่นแหละ แต่ทีนี้ก็ปรากฏว่าพอไปถามก็เจ้าของเขาก็โอเคในระดับหนึ่งนะเขาก็บอกว่าคืออันเนี้ยไม่ใช่งานแท้นะอันเนี้ยเป็นงานก๊อปนะฮะ แต่ว่าคำพูดที่ตามมานี่ก็ไม่ค่อยจะน่ารักสักเท่าไหร่นะก็คือเขาบอกว่า ไอ้คือจะของแท้ของก๊อปมันก็ผลิตที่จีนเหมือนกันนั่นแหละ คืออันนี้อ่ะโอเคมันก็จริงส่วนหนึ่งที่ผลิตที่จีนเหมือนกันนะฮะแต่ในส่วนที่มันต่างกันนั่นก็คือ วัสดุนะครับผม ที่ ของก๊อปจีนที่มันพวกก๊อปเป๊ะเนี่ยที่มันถูกกว่ามากๆเนี่ยเพราะว่า วัสดุเนี่ยมันเทียบเท่ากันไม่ได้เลยนะในความทนทานความแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในของแท้เนี่ย วัสดุมันก็จะมีความทนทานกว่าบางอย่างอาจจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นพอถ้ามันมีความยืดหยุ่นมากกว่ามันก็จะหักได้ ยากกว่านะครับในขณะที่ของก๊อปบางทีมันอาจจะล้มปุ๊บแล้วก็หักเลยก็ได้อะไรอย่างนี้นะมันเป็นเรื่องของ วัสดุเนื้องานซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้บางทีเราไม่รู้หรอกนะ ณปัจจุบันนี้นะฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่า มีงานจีนหลายงานมากนะครับที่มีคุณภาพดีๆนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่คุณภาพดีๆจัดๆเนี่ยมันก็จะไม่ใช่งานก๊อปนะฮะ แต่ว่าจะเป็นงานที่แบบทางจีนเขาก็คือทำขึ้นมาเองนะมันจะมีทั้งแบบที่ซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็ เป็นงานแบบพวก third party นะฮะก็คือฉันไม่ได้ทำแบบเธอ ฉันไม่ได้ทำแบบเธอฉันจะเอาของเธอแล้วมาดัดแปลงแต่งเติมเพิ่มเสริมอะไรเข้าไปก็มีนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าก็มีหลายงานเหมือนกันที่เขาทำขึ้นมาเองสวยนะสวยดีเลยนะแต่พอเราเทียบราคาแล้วเนี่ยราคาก็ใกล้เคียงนะฮะใกล้เคียงกับเราไปซื้องานลิขสิทธิ์เหมือนกันก็มีนะก็มีเพราะว่า คือเนี่ยนะฮะมันชี้ให้เห็นเลยว่า พอ เขาใช้วัสดุที่มันดีขึ้นนะต้นทุนมันก็สูงขึ้นไงราคามันก็เลยอัพขึ้นมาใกล้เคียงกับของแท้อะไรอย่างนี้นะครับผม และทั้งนี้นะฮะที่กล่าวมาทั้งหมดก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสไปประสบพบเจอมานะฮะทั้งที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็เป็นการพูดคุยกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการของเล่นทั้งหลายนะ ที่จริงแล้วมันก็ยังมีอีกมากนะฮะมากเลยนะที่คนภายนอกเขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับวงการของเล่นของเราเนี่ยนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามีอีกเยอะนะครับที่เล่าไปอย่างที่บอกว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งถ้าใครมี ประสบการณ์อะไรที่ มัน โดนมาแล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความเข้าใจผิดที่ คนภายนอกเขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับวงการเราอย่างไงก็สามารถมาเล่าสู่กันฟังมาแชร์กันได้นะคอมเมนต์เล่าให้ฟังได้นะครับก็จะขอบคุณมากนะเพราะว่ามันเป็น เหมือนกับการแชร์ประสบการณ์เป็นการเปิดมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ อาจจะมีคนที่ยังไม่รู้อย่างน้อยๆผมก็อาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะว่ายังมีเรื่องที่ผมไม่รู้อีกเยอะเลยนะเพราะอาจจะโชคดีที่แบบเราไม่ได้เจอเรื่องอะไรที่มันเลวร้ายมากสักเท่าไหร่นะครับผม อ่ะและนี่ก็คือชาวเราเม้ามอย วันนี้นะครับกับสิ่งที่คนภายนอกเข้าใจผิดเกี่ยวกับวงการของเล่นของเราครับผม สำหรับคราวหน้าจะเป็นหัวข้อ topic อะไรยังไงก็ ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะจ๊ะแล้วก็ EP นี้ก็ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ